เดี๋ยวเราไป ฟัง เรามาฟังเรื่องราวโรงงาน ญี่ปุ่นโรงงานแรกของโลกที่ยกทีมสอบ World Pec กันจ้า เปิดรายการ The World Pec for World Peace จ้า
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
แล้วทำไม เราพี่น้องกันจึงต้องมารบ กันเองทั้งทั้งที่เราไม่ใช่ศัตรูกันเลย
มาแต่กำเนิดเราไม่ใช่ศัตรูกัน
ไม่ใช่ศัตรูกันเลย
เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ไม่ใช่ศัตรูกัน
เราไม่ใช่ศัตรูกันไม่ใช่ศัตรูกันเลย ไม่ใช่ศัตรูกัน
คุณเองก็รู้ อยู่ว่าเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ต้องดำรงชีพอยู่ด้วยกันกินกันเองเป็นอาหาร
เราเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราต่างต้องตกเป็นบ่าวเป็นทาสพยามารที่ทำให้เราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเดียวกัน และทำให้เรามีความแตกต่างกันต่างแตกต่างกันมากมาย แต่ทำไมเราจึงต้องกลับมา รบกันเอง โดยไม่ไปรบ กับศัตรูที่แท้จริงของเรา ที่ทำให้เรามีแต่ความหวาดระแวงกันจนสันติภาพไม่อาจบังเกิดขึ้นได้สักที ทำให้เราเข้าใจสิ่ ที่กล่าวมานี้ แต่คุณจะเข้าใจ
ผมชื่อมิสุอากิฮิกาชิโอะ ถ้าภาษาต่างประเทศเนี่ยครูผู้ใหญ่อ่านคล่อง จะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาลาว อายุหกสิบเจ็ดปี ผมได้มีโอกาสได้รู้จักและก็มาวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อตอนต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ครับ เริ่มจากการที่ดาริ่งของผม คือ คุณจันเพ็ญโอ้ ชื่อก็สว่างแล้วนะ สุรสรได้ไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนวัตจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากกลับมาแล้ว ท่าทีของเธอดูเปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ จนทำให้ผมรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะ อะไรหนอทำให้เธอเปลี่ยนไปเออ หลังจากนั้นเธอก็ได้พาผมที่วัดพระธรรมกายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภาพคนจำนวนนับแสน ที่มาร่วมงานทำให้ผมทำให้ผมรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่สุดยอดมาก แต่ท้ายผมเกิดคำถามในใจว่า พลังยิ่งใหญ่นั้นมาจากไหน อืม หลังจากกลับไปญี่ปุ่นผมก็ได้มากราบหลวงพี่ที่วัดภาวนาโอซาก้า ผมก็รู้สึกว่า พระที่วัดนี้เนี่ยอายุยังไม่มาก พอพระวัดพระธรรมกายจะดู หน้าตาอายุไม่มากนะ อืม <laughs> สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันไม่ค่อยตรงกันเลย เพราะที่วัดใช้ห้าหลึงกันทั้งนั้น เลยตึงกันทั้งวัด เนี่ย แต่ได้มาจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา แม้ว่าคนไทยบางคนยังไม่เข้าใจ แต่พระทุกรูปก็พยายามเทศสอนอย่างเต็มที่ สิ่งนี้ทำให้ผมเนี่ยประทับใจมากๆนี่คุณมิ สุอากิฮิกาฮิชิโอ ท่านว่านะ หลวงพ่อครับ ผมน่ะเป็นเจ้าของโรงงานผลิตข้อต่อท่อทุกประเภท ซึ่งทุกปีจะมีการประชุมวางแผนงานประจำปี ผมจึงถือโอกาสนี้นิมนต์พระอาจารย์ไปบรรยายธรรม ให้กับพนักงานทุกระดับชั้น ตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงพนักงาน ซึ่งจากการทำแบบสอบถาม ปรากฏว่า พนักงานบริษัทสนใจเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติธรรม เห็นไหมเจ้าว่า ใครก็อยากจะมีความสุขภายในเนี่ย อยากให้ มีถ้อยคำของตัวมีพลังอยากสมหวังในชีวิต แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่พอมารู้วิธีการว่ามันมีอยู่ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย ซึ่งวิธีเป็นวิธีที่ง่ายตรงตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูงคุณทำได้ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นเลยเห็นไหมจ๊ะ ผมจะเปิดโอกาสให้พนักงานมาสอบสมัครเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมช่วงสั้น ที่วัดภาวนาโอซาก้าสาธุถูกหลักวิชาเลยจ้ะ คุณฮิกาชิโอ และเมื่อทราบว่าหลวงพ่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างประเทศ ได้สอบเบิร์นเป็ก ผมจึงให้พนักงานทั้งบริษัทเข้าร่วมสอบตอบปัญหาในครั้งนี้กว่าสองร้อยคนสาธุ ก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบทีม โอ้ โดยผมช่วยอัดฉีด จ่ายค่าสมัครสอบให้กับพนักงานทุกคนฟรีครับสาธุ ผมคิดว่าความเจริญก้าวหน้าของบริษัท ขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญกับบุคลากรเป็นหลักถูกต้องจ้ะ เพราะเราไม่ได้ใช้หุ่นยนต์ทำงาน เออ พอเราให้มนุษย์ทำงานนี่ เราต้องให้มนุษย์เนี่ยหรือบุคลากรนั้น ต้อง มีคุณภาพมีสิทธิประสิทธิภาพที่สูงสุด ต้องดึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเอาออกมาใช้ ให้ เป็นบุคลากรที่เก่งและดี บริษัทจึงจะก้าวหน้า ผมยังสนับสนุนเรื่องการพัฒนาด้านจิตใจเป็นสำคัญ และผมรู้สึกว่านอกเหนือจากการให้ความรู้ใหม่ๆทางโลกกับพนักงานบริษัทแล้ว ยังต้องอาศัยความรู้ในพระพุทธศาสนาด้วย ถูกต้องจ้ะ มีโอ้คำสอน ในพระพุทธศาสนาอยู่เยอะเลย ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่ สอนให้รวยก็มีนะ สอนให้ ร่ำรวย สอนให้ใช้ทรัพย์เป็น สอนวิธีแสวงหาทรัพย์เก็บทรัพย์ใช้ทรัพย์ นี่จ้ะ สอนเรื่องการดำเนินชีวิต การครองเรือนการเลือกคู่ครอง อืม อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย สอนไปทุกทิศทุกทางเลยนะถามหลวงพ่อทัตตะท่านดู ทิศทั้งหก <laughs> เออ แปลว่าบุคคลรอบทิศนี่ที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ย จะมีข้อปฏิบัติอย่างไรที่ ทำให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวและสังคม และทุกคนในโลก ซึ่งคำสอนนี้ไปดูเถอะ ที่อื่นไม่ค่อยจะมีหรอก แต่มามีรุ่นหลังๆหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน สอนก่อน พูดก่อน เออหลังจากนั้นอาตมาก็มีละไม้คล้ายคลึงกันเออก็ดี นี่นะจ๊ะ ผมรู้สึกว่านอกเหนือจากการให้ความรู้ใหม่ๆทางโลกกับพนักงานบริษัทแล้ว ยังต้องอาศัยความรู้ในพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวผมมาตั้งแต่เด็ก เพราะคุณพ่อคุณแม่ได้พาผมไปวัดเป็นประจำ เห็นไหมจ้าว่าจำเป็นต้องพาตัวเล็กๆเข้าวัด เขาจะจำแม่น อย่างเนี้ยตัวเล็กที่มาต้อนรับครูผู้ใหญ่ตอนเข้าโรงเรียนเนี่ย ทำให้ครูผู้ใหญ่เนี่ยมีอารมณ์ค้างมาหลุด ทุกวันเลย เขาแซวกันน่ะ แต่มันน่ารักดีแต่เขาจะทรงจำนะ เขาแซวคือมีอยู่คนหนึ่ง <laughs> ผิวก็จะแตกต่าง จากทุกๆคน <laughs> ที่ยืนเรียงแถว ใช่ไหมแล้วเขาก็ <laughs> พอแต่งพอแต่งตั้งเป็นอัศวินนี่นะ <laughs> แซวกันน่ะ แม่ <laughs> ก็บอกว่า เนี่ย ดำ คนนี้ดำ <laughs> ผิวก็แตกต่างคนอื่นเขาผิวหนังเขา เอ็มก็นอกนั้น <laughs> ผิวขาวหมดนะ บอกดำ อัศวินดำ ครูไม่อยากจะสังเกตดู เออ ก็บอกนี่พูดใหม่ ดำก็ดำดูเด่น ดูเด้งด้วย เด็กดีด้วย เด็กดีด้วยดูเด้งด้วยดำดูเด่นเออ แล้วก็บอกให้เอายืนกันแถวพูดใหม่ เขาเด่นกับทุกคนกันแล้วกัน เห็นแต่ไกลเลยเออ ว่าเขาเขาคือใคร เขาคือใครเห็นไหม นี่ไง พวกเนี้ยทำให้หลุดเรื่อยเลยนี่ครูไม่อยากก็อารมณ์ค้างออกมาเลย มันค้างคาใจมาถึงนี่ มันก็มาหลุดตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นตั้งแต่นักเรียนในโรงเรียนช่วยครูไม่ใหญ่เนี่ย เนี่ยผิวก็แตกต่าง ดำ ดูเด่น เด็กดีด้วยอืมเห็นไหม ถึงไหนลืมไปเลย จะต้องพามาวัด แล้วก็จะจดจำทีเดียว นี่ไง อย่างคุณมิสุอากิฮิกาชิโอะบอก แม้ว่าผมจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนัก แต่ก็รู้สึกว่า ศาสนามีส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิต อ๋อไม่ใช่มีส่วนเป็นส่วนสำคัญ ในการดำเนินชีวิต เออ บางคนก็ใช้คำ ว่า มัน เป็นสิ่งที่ใกล้ตัว แต่ครูไม่ใหญ่ว่า เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเลย บางคนบอกนรกสวรรค์นี่ไกลตัว อ่ะ ไอ้นั่นยิ่งใกล้ เกี่ยวข้องกับตัวเลย นั่นแหละคอยรองรับเราอยู่ มันเกี่ยวกับตัวเลยไม่ใช่ไกลตัวพอเขาเขามักจะพูดมันไกลตัวของไกลตัวเราอย่าเพิ่งไปศึกษาเลย อยากจะเอาของใกล้ตัว บอกไอ้นั่นไม่ใช่ใกล้หรือไกลแต่มันเกี่ยวเลยนะ เออมันรองรับไปเลยคอยรองรับไว้ไม่ศึกษาโดนเกี่ยว โดนเกี่ยวทีเดียวนะ นั่นน่ะตรงนั้น ปีหนูปีนี้นี่อเลิศสุดขีด เมื่อผมได้ประกอบกิจการตัวเองผมจึงไม่ละเลยการไปทำบุญที่วัดทุกปีสาธุถ้าจะให้ดีต้องทุกวันเออ และนี่เป็นช่วงใกล้จะวันคล้ายวันเกิดของคุณยายอาจารย์ของเรานะจ๊ะ ในวันที่สิบเก้ามกราคมถ้าท่านมีชีวิตอยู่ท่านจะอายุ โอ้ยเลขดีมากก้าวหน้าก้าวหลังเออ เราน่าจะมาสร้างองค์พระถวายท่านนะ เออเนี่ย คนละ S คนละ S คนละ S เนี่ย ถวายคุณยายอาจารย์หรือเก้าสิบเก้า S ก็เอาเออเอาก็แล้วแต่ ใครชอบเก้าหน้าหรือเก้าหลังหรือสองเก้า นี่นะหรือเก้าไปเรื่อยๆได้ นี่ไงเพราะวันที่สิบเก้า อันนี้ไง โอ้โห สุดยอดเลย มาเอาบุญกันนะ ต้องทำทุกนี่ทุกปีนะ ทุกปีถือว่า ดีมาก แต่ดีกว่าดีมากคือทุกวันเออ เพราะวันนี้มีทุกวันเรารับประทานอาหารทุกวันนี่หายใจทุกวันก็ต้องทำบุญทุกวัน สำคัญนะมันเกี่ยวกับเราเนี่ยเราจะไม่ต้องโรยทุกวัน <laughs> ปีหนึ่งโรยหนเดียวเนี่ย วันเดียวอ่ะ การรวยสามร้อยหกสิบห้าวันเอาไหน
สามร้อยหกสิบห้าวัน
เออ ปีนี้ปีหนูดีนี่นะ <laughs> ใครเกิดเดือนมกรา ถึงเดือนธันวาเลยนะ รวย
สา
รวยสวนกระแสเลย
สา
เออ นี่นี่พยากรณ์ศาสตร์โดย ครูไม่ใหญ่ นี่ ก็ของเขามีดวงดาวแค่สิบตัวเลขหนึ่งมีศูนย์ถึงเก้า ของเราเต็มฟ้า เราจะเอาดวงไหนก็ได้นะเรามาช่วยกันหลายๆดวงนะ นี่ไง ขอให้เกิดมาเถอะ <laughs> ตั้งแต่เดือนมกราเรื่อยไปเลย <laughs> ถึงเดือน
ธันวา
<laughs> ปีนี้จะ รวย รวยสวนกระแสด้วยเออนี่ แล้วก็ โอ้ สุดยอดจริงๆเลย ปีนี้จะมีความสามัคคีกัน นี่จะรู้รักสามัคคี ขอพยากรณ์ว่า นี่นะ แม้คนละพรรคก็พวกเดียวกัน <laughs> เห็นไหมมาเกี่ยวกันแล้วเห็นไหม เออเกี่ยวแล้วเห็นไหมล่ะเออเออ เออ ใครได้รับคะแนนเสียงมากขอพยากรณ์ว่าจะได้รับเลือกเออ นี่นะ นี่ไง นี่พยากรณ์ศาสตร์โดย ครูผู้ใหญ่ แล้วต่างก็จะมีหน้าที่อืม ใครรวมสมาชิกได้มากเนี่ย จะเป็นฝ่ายบริหาร อืม ใครน้อยกว่าจะเป็นผู้ช่วยฝ่ายบริหารเออ แปลว่าเห็นไหมนี่ ช่วยกัน นะเป็นปีแห่งความช่วยกันปีหนูดีนี่ไง จะมีการช่วยกันเออ <laughs> <laughs> ผมคิดว่าการที่พนักงานบริษัทได้สอบเวิร์นเพกในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพนักงานบริษัทและครอบครัวเขาครับ ถูกต้องจ้าถูกต้องดีมาก กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงสุดมิสุอากิฮิกาชิโอะ พูดสั้นๆนะ แต่หนักหน่วงโอ ภาพสวยงามมาก นี่จ้ายังรออยู่เลย สงสัยกินส้มตำเนี่ย <laughs> หกสิบเจ็ดแล้วผมยังดำอยู่เลย แน่เลยยังรอนะ กับคอลัมนิสต์สว่างจันเพ็ญสุรสร นี่วัดพระนาโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น อือหือ พนักงานเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมช่วงสั้นในวัดภาวนาโอซาก้า นี่ พนักงานนั่งสมาธิรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เออดีนะอย่างนี้มีการจด เลคเชอร์ด้วยวิดีมากเลยเนี่ย แล้วก็เทียนรวมใจ นี่จ้ะ โอ้เห็นแล้ว น่าชื่นใจเดี๋ยวเรามาดูสกู๊ปสั้นๆกันเลยจ้า
โรงงานในประเทศญี่ปุ่นสอบเวิลด์เปกยกทีม โครงการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกหรือ เวิลด์เปก นับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ของการศึกษาเรียนรู้ธรรมะในระดับนานาชาติ โดยไม่แบ่งแยกภาษา ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใด ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวต่างประเทศกว่า หกสิบ เชื้อชาติ ใน หก ทวีปทั่วโลก ที่มีกระแสตอบรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น เมื่อมิสเตอร์มิซุอากิ ฮิกาชิโอะ ผู้มีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจมานานกว่า ห้าสิบ ปี ดำรงตำแหน่งประธานบริษัทฮิงาชิโอเมก ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตท่อ อุปกรณ์เชื่อมต่อระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ได้มองเห็นประโยชน์ของการศึกษาธรรมะเพื่อพัฒนาบุคลากร จึงมีนโยบายให้พนักงานบริษัทกว่า สองร้อย ชีวิต เข้าสอบเวิลด์เปกหมดทุกคน จำนวนเกือบ เจ็ดสิบ ทีม สืบเนื่องจากมิสเตอร์มิซุอากิได้มีโอกาสมาร่วมงานวันคุ้มครองโลกที่วัดพระธรรมกาย ตามคำชักชวนของคุณจันเพ็ญภรรยา จึงเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาธรรมะอย่างมาก หลังจากกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว ได้นำพนักงานบริษัทระดับผู้บริหารจำนวน สามสิบสี่ ท่าน เข้ารับการอบรมศีลธรรมในหัวข้อเรื่อง ทำอย่างไรให้มีความสุขและประสบความสำเร็จในการทำงาน ที่วัดภาวนาโอซาก้าเป็นเวลาสองวัน ซึ่งนับเป็นการอบรมที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทุกคนมีความประทับใจและสนใจอยากจะศึกษาธรรมะมากขึ้น
นมัสการหลวงพ่อครับありました。で、その後しがつに大きな大祭がバンコクでありまして、ジャンペンに連れられてあの本山へあのお伺いをしました。もうそうすると本当にびっくりするような、まあ、多分にじゅうまんにんぐらい、もっと多いかも分かりませんけれども、人が集まっておられて、まあこのエネルギーって言いますか、本当に圧倒されて驚きました。まあ、その辺からこのあの玉貝さんのどうしてこんなにすごいあのこのパワーって言いますか、すごいこのエネルギーっていうものがどっから来てるのかなっていうことを自分なりに非常に興味を持つようになりました。で、大阪に玉貝さんの、あの大阪寺院がありますので、そちらの方にまたお伺いすることになりました。まあ、そちらであのピータニオさんをはじめ若いお坊さんがおられるんですけれども、まあ、考えてみると皆さんもう本当にお坊さんの年齢が若くって、まああのこんなに皆さん若いお坊さんが、まあ自分の人生って言いますか、もう若い頃からこの宗教に、まあ、それもあのそれぞれのお坊さんが人のためにっていうことでこういう活動をしておられる。まあバンコクはともかく大阪ってのは相当やっぱりタイの方にとっては条件が悪いわけで、まあ、そういうところで頑張っておられる姿っていうことを見て、また打たれる感じがとってもしました。まあ、たまたまあの私どもの会社にもあのお越しいただいて、あの法話していただいたんですけれども、まあ、私どもの会社にも決してその宗教心がの高くないあの人間もいるはずですし、若い人間もいるんですけれども、まあわずかいちじかんのお話だったんですけれども、まあ、多くの社員が本当にあの感動、多くの社員に感動を与えていただきまして、あのお話を聞いてもらってよかったんだな、してもらってよかったんだなというようなこともありました。え今回図らずもワールドピースエシックスコンテスト、世界平和への道コンテストに参加をすることになりました。まあ、この機会を通じて私どもの会社、また社員、まあ、それにまたまつわる家族ともどもこのコンテストを通じてこの感動を与えられるようなことを見出したいなと、このように思っております。よろしくお願いをいたします。
อืม โอ้ สุดยอดเลย ที่จริงเรามีเวิร์นปิกอีกชุดหนึ่ง แต่เอาไว้ค่อยๆทยอยอ่าน นี่ก็ใกล้จะปิดรับสมัครแล้วมั้ง วันที่หกแล้วนะ โอ้ นี่หนึ่งก็เหลือห้าวัน เหลือห้าวันเนาะ งั้นเดี๋ยวให้ น้องเมรินมาชวนสอบเวิร์นปิกระดับโลกกันหน่อยจ้า
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพรักอย่างสูงสุดเลยเจ้าค่ะ วันนี้หนูเมลินจะมาชวนทุกท่านไปสมัครสอบเวอร์ปิกด้วยกันนะคะ หลวงพ่อใจกว้างมากเลยนะคะ ให้เปิดหนังสือทำข้อสอบด้วยนะคะ ที่โรงเรียนของหนูยังไม่ให้เปิดดูเลยนะคะ มีเนี้ยหลวงพ่อใจดีใจดีมีเราเงินด้วย ถ้าใครชนะได้เงินตั้งล้านหนึ่งแน่ หนูว่าปีเนี้ยหนูสอบได้แน่นอน ถ้าใครไม่สมัครเขาบอกว่า
แม่
เสียดายจัง
เฮ้ย
เสียดายจัง ถึงหนูจะมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้ว หนูก็จะชวนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยายคุณอา คุณน้าและเพื่อนทุกคนเลยค่ะ หนูอยากชวนคนทั้งโลกมาสมัครให้หมดเลยนะคะ หนูอยากให้ทุกคนรักหนู เอ้ยไม่ใช่ อยากให้ทุกคนรักกันค่ะ หนูอยากจะบอกว่าหลวงพ่อเราเปียบจริงๆเลยนะคะ หนูรักหลวงพ่อมากๆเลยค่ะ I love you หลาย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 เด้อ ความสุขของโลกเริ่มต้นที่บ้านค่ะ